แต่ซ้ำกันอยู่วันนี้เราคนละเบอร์
อ่าแทกกันมึงดูแทกกันเบิ่ง อ่าอันชาวชาวมีเตี้ยลงเนาะ
โอ้อันนี้
เออมันคือสูง
เออเกิบกระสู้เกียมงานพี่น้องเอ้ยมาเกียมงานเกียมผักเกียมหญ้าอุ้ยบ่แม่นผักบ่แม่นหญ้า เกียมผักพี่น้องเอ้ยเกียมผักจัดผักก่อน งานนี่ถือว่าคือขึ้นสมควรอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยมาแรกนี่ก็สิมีการนะนะ ครบงานกันพี่น้องเอ้ย สบายดีสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่น้องมินตาเด้อเนาะพบพ่อกันเมื่อนี้อยู่ในบรรยากาศยามบ่ายๆพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องอยู่ในบรรยากาศยามบ่ายๆเนาะ กะสิพาทุกคน อ่าแวเข้ามาเพื่อนของหน้าบ่าวพี่น้องเอ้ยกะพอดีว่าสิได้พากันกะเกียมจัดงานเนาะเมื่อนี้ก็ถือว่า อ่ากะเกียมหลายสิ่งหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย อ่า แม่น้องมิตาสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเนาะว่ามีอย่างแน่เพิ่นกล้าเกียมอย่างแน่แล้วเพราะว่า อ่าทางอ่าแม่น้องมินตาเองนี่ก็บ่ได้มาแต่เช้าๆทุกคนเลยก็มีเวียกแน่มื้อนี้ไปร่วมเนาะหาก็มาทุกคนเลยจังใดก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งว่าเพิ่นจัดอย่างแน่แล้วเนาะ อ่าจังใดก็โอเคทุกคนเลยเพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเนาะเข้าไปติดตามรับชมนำกันเด้อ อ่าพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งเพิ่นจัดสถานที่ก่อนพี่น้องเอ้ยบ้านนี่ อ่าโตเตรียมแล้วเตรียมแล้ว โอ้โธ่สบายดีป้าลุง อย่าขึ้นสูงได้ลูกอย่าขึ้นสูง อย่าขึ้นสูงลงมาเอาน้องลงมาลูก โหนเจ้าภาพใหญ่ยังเลาะโยนฟู <laughs> อ่ายังไม่ได้มาเยี่ยมเพิ่นแต่เช้าๆพี่น้องเลยไปเวียกมาซ่านี่เฮ้อ อันไหน เด้อดึง อ่า ไม่ อ่าอันนั้นอันนั้นน่ะเพิ่นเสริมสวยแล้วบ่อันนั้นน่ะ โอ้สบายดีสบายดี โอ้ โธ่ โอ้เพิ่นเสริมสวย อืม งามงาม โอ้เท่าได้หาเห็ดเล็บมือเล็บมันน่ะ ชาวพันบ่โอ้จังนะฮะสิมาทาก่อน ทาแต่มือได้สั่น ชาวพันคือกัน เอาก็เอาบ่ทั้งตีนทั้งมือตัวเนาะ
อ้าวมือสี่สิบ
ฮะ
ทั้งตีนทั้งมือสี่สิบ
เออทั้งตีนทั้งมือสี่สิบ
ดอกดอก ดอกงามนะ
เฮ็ดแล้วสาวอินเฮ็ดแล้ว ใช้สามีได้เฮ็ดแล้วบ่สบายดีสบายดีอ๋อเบิ่งเบิ่งโซ่เบิ่งลูก
มือสั่นมึงอ่ะ
แม่นแล้วเล็บมือเอ้ยก็สั่นให้กันเอองามงามเอ้า
ตีทั้งมือสี่สิบ
อืมเอ้าคือได้สินงามแท้บัดนี้
สิบน้องไผ่
เออ
ไปงานแต่ง แต่ง
เป็นอะไรเรียบร้อยแล้วบ่
ว่าสั้นแล้วมันจะเรียบร้อย
เออป้าป้าขึ้นเบิ่งกันป้า มีหยังแน่ โอ้ทางนั้นทางนั้นว้าเต้าผลึกแทน อะไรบ่
บ้านอื่น
อ่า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 ถ้าขึ้นเบิ้งขึ้นเบิ้งเครื่องสมมาก่อนอ่าเต้าพี่น้องเลยโหทางนั้นล่างสลัด ไผ่ใหญ่ได้ทางนั้น <laughs>
เอาลูกไอ้หับเอาเออ
มาเบิ่งมาเบิ่งทางเทิงก่อนเตรียมสถานที่
ไม่ตรงยางไม่ใส่เลย
ว้าเต้า เครื่องสมมาโดยเฉพาะบ่นะ อุ้ยห้องเพื่อนหนึ่งคักแน่ ว้าเต้าผลมัดแล้วแล้วเนาะอันนี้เนาะ
แม่บ่ได้สิ่งกระตาดึง
อืม
แม่นเบิดสามสิบปลาย
เออ เสือใหญ่ก็มี
เสือใหญ่ก็มี
ชื่อเครือนี่นะจักเครือก็ไผ่
หกห้าเครือตัวน้อย
มันเครือน้อยนี่นะ
เครือใหญ่เอาเครือหนึ่งเกี่ยวสิใส่หกข้อเลยหรอ
อืม เออ
สิ่นละสามสิบปลายสิ่น
อืม นี่น้ำสมน้ำหวาน
เบียร์ยังบ่มา
ใส่ก็เจ้าสาวอยู่ทั้งใดก็เจ้าสาว
เจ้าสาว
ฮะแม่นสบบ่ได้เห็นเนาะ
เพิ่มตาย จะไป ตอนแล้วมาพ่อแต่อันไปหานเนาะ
ฮะเจ้าภาพใหญ่บ่นี่ สวัสดีป้าลุงก่อน สวัสดี
อาน้ำไง
เอาน้ำใหญ่ผู้พูนเจ้าสาวโอ้เจ้าสาวสบายดีเด้อเจ้าสาวเด้อ เป็นได้ได้เฮ็ดแล้วบ่เล็บมือนะ ใช้สียังอะนะ ก็สีเดียวกันแท้ คนละสีวะ
จ้างเพิ่นมันมาเพิ่นทางนี้มีเพิ่นว่าว่าจะเฮาพระเจ้าว่าเจ้าสั่งมันว่ะ
เอาไปงามๆสบายดีป้าลุงโอ้ยงามแท้เด้บาทนี่ปานเทพโอ้สร้างกระโตเด้ น้องแลสบายดีป้าลุงเนี่ยลูก
สบายดีลูกมือไม่เหมือนน้องป่าแล้วลูก
สบายดีป้าลุง
เนี่ยมันน้องเกียร์โอ้ยแต่แพง
<laughs> พากันนะ พากันมาเกียมสถานที่เมื่อนี่เนาะเมื่ออื่นน่ะเป็นเมื่อจัด จัดงานเมื่ออื่นนี่
มีเตรียมของไว้
จัดงานดองสาวอินตา บนพี่น้องเลย <laughs> กระสอบยังกันนะ
ไปสอบไปเฟือง
กระสอบเฟือง
ไปเผางัว
กระสอบเฟืองเนาะ อันนี้กับพี่สาวเด้ออันนี้เด้อเอ้ย สวัสดี อันเมื่อเมื่อใดก็กลับมาวันที่สิบห้า
ที่สิบห้า
วันที่สิบห้าเมื่ออื่นวันที่อย่างก็เมื่ออื่น
สี่
สิบสี่หันแล้วงานถือว่ากลับเลย
แล้วงานก็ไปได้แล้ว
เมื่อแรงนี่ได้ได้ได้ใดก็เมื่อแรงนี่
จักได้ผลนักงานเดี๋ยวเด้
งานบ่ใช้ตู้ให้ได้จ้ะ
พังเวิร์กแล้วงานทำมาเมื่อยก็สินอนต่ออีกจักมื้อนี่ไป
<laughs> ใช้ใช้ตู้บ่ยุ่งวะ
อายุยังไม่ได้ออกมาโดยลูกออกมาพี่
เออ โอ้มีงานมีมีตู้พบได้พี่น้องเลยบ่แรงนี่พากันงานได้บ่แรงนี่ <laughs> งานก็คือแบบว่าเฮาสิได้พากันแบบฉลองกันเล็กๆน้อยๆเนาะ เพราะว่างานบ้านเฮานี่ก็ ส่วนหลายนะเฮาเฮาเฮาข่าวกันแบบธรรมดานะพี่น้องเลย บ่ได้เฮ็ดบัตรเชิญเนาะสามีเนาะ
โดยบอกหมู่บอกพี่น้องซิ
แบบญาติพี่น้องเฮาไปข่าวเอาหรือว่าไปบอกเอาหั้นนะทุกคนเลย แล้วเฮาก็สิมาแบบ บ่ได้ใส่บัตรเชิญคันสิว่าแล้วก็ได้เฮ็ดจัดแบบง่ายๆคือเมื่อแรกนี่ก็
ธรรมดาเนาะ
สิมีการนั่นน่ะ ร่วมเคยเนาะสามี
โดยตอนแรกร่มเคยบ่
เอ้าก็ร่วมเคยร่วมเคยก็หลังจากนั้นล่ะก็ พากันซุ่มแซวกันพี่น้อง ถ้าว่าพากันเมาแล้วก็คือสิแจ้งเลย
ก็เมาแล้วก็แจ้งเลยเนาะ
<laughs> แจ้งเลย
เห็นอายุว่าจะไปเอามาอยู่อะ
เป็นจังได้สองเสียวมาพ่อกันเป็นจังได
สองเตียว สองเตียวบอกกันกันสบาย
เสียวเอื้อยเสียวน้อง
คนละไส้ตะกี้น่ะตะกี้
ดีอยู่
เฮ้
น่ะซ้ำกันอยู่วันนี้น่ะคนละเบอร์บัดนี้
คนละไส้เลย
อ่าแท้กันมึงดูแท้กันมึง
อะไรไม่เปลี่ยน
อ่าอันชาวชาวมีเตี้ยลงเนาะ
โอ้อันนี้อันฟู
เกิดมันคือสูงได้ทำทอดอยู่เกิดนะไม่ไม่ทำก็ทอด
เออเกิบกระสูง
บ่ยาวสดเกิน เบิ่งแขนแขนมันน่ะซ้ำละแข้งแขนมันน่ะ
แม่นแหละ
อ้วนดีลูกคุณอ้วนดีเด้อ
แม่น
ไงจับมึงไงกูจับมึงเงิน
จับมันได้กำมึงเบิดเลยนี่
เสียหายเสียหายเบิดเหรอ
ได้เบิด ขี่รถไปลงเก็บผักหน้าแต่ลุงซาอ้วนหน้า
เนี่ย
ได้ค่ะวันนี้
ไปเอาหน้าบ่นั่นน่ะ
แต่ว่าเขาไป
ไปเอางัว
เทไปสามรถอ่ะคือบอกออก
เออเออบ่ปลาแพ้ผู้ขาด ไปเอาแน่สวี เอาน้ำนะเอาลงเอาเอาน้ำมาแล้วบ่หรือยังอันนั้นน่ะ
เขา
เออ
ผลเขาเริ่มผล นี่ แม่ทุกมันใช่ป่ะ คือบ่อยู่ กินในก้นมี สาวกินน้ำหนกไว้
อันนี้นะมีแต่ญาติพี่น้องพี่น้องเลย <laughs> มีแต่ญาติลูกหลานพากันมา เตรียม
โอ้ยคิดว่าทางใหญ่ทางเตเลยกูเดียวคิดว่าทางใหญ่ทางเต
สถานที่
นี่ทาง
น้ำแข็ง ทางน้ำแข็งเป่าตัว
น้ำแข็งแล้ว
เอามีเลยเออแมลงนี่เพิ่นสิพากันฟ้อนน้ำวงตัวนี่เนาะ
ครับไม่ยุ่งนะ
แล้ว
เชือกมันกระโดดได้
เดี๋ยวที่แรกวันนั้นเมื่ออาจารย์จูงทอยนั่นแหละที่ว่ามีผู้แง่จูงหน้าก็บอกมามาแล้ววันนี้ทูดให้หัวเข้า
เออ
อ่าตัวตัวได้แค่เดียว
นี่เก็บตีหามือพอล้มหัวใจกูนะ
ฮะ
น้ำเด้กันเด้ทางนั้นท่านเด้ทางหน้ามัน ตัวนี้หันเอาเอาไม้เล่นไหลเนาะ
อันนี้ต้องเอาไม้มา
นักนักได้เนี่ยนี่แหละมันถือของเก็บเท่านั้นนะ ถามคนเรียกแพ้เลย
เอาไม้ห้องลงเลยเอาไม้ลายดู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 
หมักม่วงนี่ย้อนเบิดแมลงเด้หมักม่วงนี่เนาะ
เยอะเจอคนเมานี่เบิดเลยเนี่ยมันหายเมาเขาได้นี่ของหายเมาคนได้เนี่ย
ยันเบิดแมลงเยอะหมักม่วงนี่
เออเป็นว่ะ
เมาอย่าจกตากันเด้อติ
หน้ากับของสู้อยู่เยอะ ยุ่งมาจะมาแล้วมันขึ้นหาหานี่
เมาเลยจกตากันเด้อ
บอซอนนี่เฮิงไปได้สิฮอดงานเจ้า
โอ้จะจะ
ฮะ
ถ้าจะภาพเรื่องนี้ไม่ยังมีคำตอบหรอกเลย
ปีสองพันสิบเจ็ด
ปีสองพันเท่าใด
ปีสองพันเช่าเออปีนี้อยู่สองพันเจ็ดแล้วเนาะ
สาวสี
เช้าสี่วะ
โอ้ย
ตัวปีสองพันเจ็ดตัวคืนนี่กับติงนะ
ใช่ไหมทำไม
เออสองพันเจ็ดติงกับชีเฮ็ดกันแล้วเขี่ยเงินหลายแต่ตัวนะเออตัวเออเจ็ดตัวตัวว่าคืนนี่นะ
<laughs>
ตัวย่อยเจ็ด
คนโสดอ่าประจำหมู่บ้าน
เป็นไง
คนโสดประจำหมู่บ้าน
บอกให้บอกบอกพี่ไทยเนี่ยไปอยู่ไทยได้
<laughs> เพิ่นได้เมียอยู่ทางฝั่งไทยก็เคยได้ได้นี่นะ
เออ
บ่บ่ซอน
ฮะ
บ่ได้คิดฮอดเพิ่นบ่เมียฝั่งไทยเจ้านะ ฮะ อย่าติดต่อพัวพันกันเลย อ้าวเพิ่นเคยมีอ่ะนะ
ฮะ
ภรรยาอยู่ทางฝั่งไทยได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ทางฝั่งไทยหลายปีสมควรเนาะทางน้องชายลูกหน้าบ่าว
ไม่ของเราก็ได้บ่
<laughs> ตอนนี้มาปักหลักอยู่บ้านแล
เอา
้
อันเดียวก็ได้นะเอาเขาคุยกันไหลลงไปเลย
ว อย่าบอกเด้อลูก
ขันเขานอนลงเนี่ยเขาโจมได้เนาะเขานอนลงไปที่แต่เก้าพันกระพามันดีเนาะเอ้ยเฮียเขาเดียวเนี่ยเนาะ
เป็นมันเฮีย มันไม่แป้นเลย
เฮ้ยมาหลายคนในบางนี่กับมาจูมหมดมามามาเนี่ย
โอ้ยหลายชายอยู่
มาหาหมดได้ ยังหมดได้
ช่วยกันพี่น้องเลย <laughs> นี่แต่ลูกหลานเนาะอันนี้เป็นเพื่อนของหน้าบ่าว
น่ะก็สอบเพื่อนนี่เนาะมองเนาะเขาก็ยืนเตะลงแล้ว
ลูกสาวหลาซ้ำเด้อเพิ่นสิจัดงานดองให้มื้ออื่นนี่เนาะเป็นลูกสาวหลา ลูกสาวหลาบักแตงสร้างน้อยปลายพี่น้องเลย <laughs> อ่า กะเป็นงานดองหรือว่างานแต่งเนาะอยู่ตามชนบท
เอาเอาเข้าไกลๆก่อน นี่กิ่งกับกิโลมือก็ได้ได้นะ
ได้ โอ้ทอดขี้ลงถึงเธอ แต่ทอดขี้แล้วเนี่ย
เสียบไปเสียบหัวม่วง
เอาลงไหมเอาไหมเอาเอากันไหมนะ
พอไหมอ่ะ พอแม่ผมโม่กันตั้ง
น้ำบ้านจ้างเอาจ้างคะแนนนะบ้าน
ทุกอย่างเลย เรื่อยๆ
จ้างเขา
จ้างนี่
จ้างเขาแก้ให้ได้ ไม่ได้ไม่ได้
น้ำน้ำมาท่านกิน
น้ำดื่ม
ท่านกินแล้วคือเบิร์ด
น้ำดื่มน้ำดื่ม
สอบสองคนนะกัน
เป็นได้ได้ชาวเตียงไปอยู่พุ่นม่วนบ่
ม่วนม่วน
คือเห็นปลูกผักหลายๆขายได้จักแสนจักล้านแล้ว
หลายล้านโยมมีแต่ซื้อ ซื้อตัวเลขบ่เจอ
<laughs> นี่แต่เสือจ้ะ อ้าตะ
หมาพวกใหญ่มึงน่ะเตี้ยเกิดมาเตี้ยมึงบ่สิถึงมึงบ่ถึง
มีแต่หมากใหญ่ๆ โอ้สดๆเลยจากต้น
ยานตกหัวปกปักเลยยาสุหัวมียาสุหัวซ่าได้นี่ไม่ได้เอามา
ใครสิกินน้ำอยู่บ่นี่เอาอีกได้
สดๆจากต้นหมากม่วง
รักมะม่วงรักมะม่วง
สิเบิดแมลงนี่ละ
มองกับโฆษณาบอกเขาอีก
รักมะม่วง
สิเบิดแมลงนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยหมากม่วงต้นนี้ค่ะ
เจ้าของแล้วเจ้าของนี่อยู่ครัวมารักมะม่วงแล้ว
งานนี่เพิ่นเปิดเสรีงานนี่
หาขโมยอย่างเดียว
เฮาขโมย <laughs> ขโมยหมากม่วง มากินอย่างเดียวนะงานนี่นะ งานนี่ถือว่า ทั้งกินทั้งม่วนงานนี่
มาบันไดก็คืออยากชม
เจ้าภาพใหญ่ใจดียี่ดอกงานนี่นะ
ใจดีได้ผม
เพราะว่าเพิ่นเฮาอยากกินมะม่วงกับเฮาต้องกินงานนี่แหละพี่น้องเลย <laughs> เนาะ เอ้ยงานอื่นบ่ได้ได้งานนี่เฮาเฮากินแล้ว
เมื่อป้าเอามาเลยนะ
เพิ่นก็เลยบ่กล้าให้
เพิ่นก็เลยบ่กล้าให้ดอก
ไก่ลายตัวอยู่เลย
ฮะ
เราในขาเป็ดสามตัวพ่อตรงเที่ยง
เบิดแล้ว
เป็ดตุ้มไงเออ
เบิดแล้วบ่ต้มเป็ดน่ะ
โบเรือ
เอ้า
เอาไปนะเป็ดสามตัวสามตัวพอแล้ว
มื้อเช้านี้เบิดเป็ดสามตัว
นี้มึงเอาไปปาดล่างใส่น้ำดีๆมึงต้องมาถืออยู่หันไปไหม
อ่าแต่
การกินมันก็คนยังบ่พอเลย
ขนาดว่าเอ้ยบ่ได้มากินน้ำได้มื้อเช้านี่น่ะ
อีตานี่แต่ละมือเราเห็นแล้วเรามือเรากินแล้ว
ใกล้มุงกินเลย
ก้อยถ้วยใหญ่ๆได้สาวเตียง
หลายมือหลายตีน
หน่อยโพดอันนี้นะใส่ถ้วยเบิ่งใหญ่ๆสบายดีสบายดีเบิดทุกคนเด้อ
โอ้ยคำพิษพิษฮอตต้มเพื่อ
มา
เขียนเดียวว่า
เห็นเดียว
เกี่ยมสถานที่พี่น้องเลย
ก็กินเลย
ม่วนค่ะเลยได้
ว่าว่าอันให้อันว่า ให้อันว่า หมอสุเข้าหมอสุแม่กันละ
เดี๋ยวที่ได้ป้ายไหม
ไอ้เอิ้มเป็นผู้ไพ่ทงเหรอ
ผักสลัด
อื่นมึงถามมาไพ่ทงเหรอไก่แล้วไง
นะ
มามา
มาเกี่ยมงานพี่น้องเอ้ยมาเกี่ยมงานเกี่ยมผักเกี่ยมหญ้าอุ้ยบ่แม่นผักบ่แม่นหญ้า เกี่ยมผักพี่น้องเอ้ยเกี่ยมผักจัดผักก่อน งานนี่ถือว่าคือขึ้นสมควรอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยมาแรกนี่ก็สิมีการนะนะ พบงานกันพี่น้องเอ้ยอ่าพี่น้องนี่แหละเนาะพี่น้อง ลูกหลานนี่แหละเพราะว่างานนี่เป็นงานลูกสาวหล่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยลูกสาวหล่า
จะนักจะเต็มได้
เพิ่นจัดเต็มที่มาแรกนี่ถือว่างานงานนี่แหละ แมนอยู่ลูกสาวหล่าแต่ก็ยังมีลูกชายอีกสองคน ยังพอได้ มีครอบครัวพี่น้องเลย
เขาเขาใหม่เยอะ
เบียร์จักล่างก็แล้วไง
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบล่างโอ้ จักเดี๋ยวหาล่างกูเห็น
มียังมีพวกกวด
ฮะ
ยังมีพวกกวด
ยังพันมาส่งบ่ เออคำคำจักหน่อยเนาะ
รถอันหุ่นไหลของคุณแม่ถึงบ้านน้ำ
ตู้ก็ยังพอได้มาพี่น้องเลยมาแรงคำคำจักหน่อย
เบี้ยหาล่าง
ตู้ก็
ใช่กูนึกว่าปั๊มกันกับไก่นี่นะ
เบี้ยหาล่าง
ปั้มไก่บ่ทางนั้น
ปั๊มไก่ควันนี่นะ
เออเพิ่นปั้มไก่โอ้โห
มาไทย
กินสมบ่เอาเอาจักหน่อยก่อน
มามามาคนกินสม
เอากิน
ใช้อีกเกี้ยงนะ กินในแม่ถ้าอยากจมกินแต่บักม่วงนะเมื่อวานนี่
ต้มเด้อไปจะไปต้มเด้อ
เอาเก็บผักใส่ถุงก่อนเด้อ
มากินก่อนเด้อต้มก็ได้
คือชาติ
จะล้นหรือเปล่าเนี่ยนะ
ครับ
อันนี้ไก่คนที่ไหน
เรื่องแล้วก็กลัวแล้วพักเรื่องอะไรแบบนี้
ติ้ว
จะได้ไหน
ติ้วพ่อแม่โกนกัน
ไก่อ่อน
นอนแบบว่าอยู่ที่ไรอะไรกูรู้ว่า
ต้มต้มเทิงเลิก
ต้มเทิงแล้วหมอ
มามามากินสมพี่น้องเลยบันกินสมกินสม
ลืมช่วยหัวหัวใส่ ถ้าเราเปลืองเชียว
ผ้านี่ผ้าพ่อฮี
จะภาพจะภาพพิธี
เดี๋ยวหาอันอันพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยคุณหลังกินสมกินสม
โอ้ย
มุ้ยจุ่มแห้งเลยรวมเด้อดีไอ
เนี่ยสิ่งก็ได้ถือนี่พื้นเดียวใช่นี่นะขาดมือ
ล่างนี่ได้แล้วได้แล้ว
ใส่กู้ของมือได้แต่ยังบ่ได้ไม่ใช่
นะเอาตั้งมา
ป้าไม่ได้โอ้ยข้ามันจะกุ้มเลย
ขาดมือเอาตั้งมาอยู่อันไหน
สีน้ำก่อนนี่จะถาม
มาเด้อกินสมพี่น้องเลยมาเด้อ
อ้วนบ่
อัน
เป็นไงแซ่บบ่
ใช้กล้องใช้กล้องจวกจวก
เป็นแซ่บ
เดี๋ยวมาแล้ว
เขาเพี้ยนมากินเขาเพี้ยน
มาเด้อ
เขาเพี้ยน บ่ยำมาอมมา
มามามา
เป็นย่านขาหัวนี่แหละมวยน่ะมันซุ้มชิลุมันอ่อน
ไปนอน
ได้อยู่
ไปนอนแล้วเด็ก
ย่านเขาหนึ่งเต็มเลยย่านมัน
สองลูกก็ได้ครัวเป็ดครัวไก่
เมื่อวานนี่กินบักทั่วเลี้ยนพี่น้องเลย
ใช่ผักทุเรียนมันมาอยากใช่ปะ
เกือบตาย
นั่นได้ว่าให้น้องลงกินเกือบตาย
ความดันขึ้น
เนาะพอดีอยู่แล้วให้น้องให้น้องกินน้ำเกือบตาย
มาทุเรียนมือหนามา
เจ็บหัวจนสิตายเมื่อคืนเนี่ย
มือหนามาเองเนาะ
ไอ้เปฝากมาจากภาคใต้
อืมอะไรอ่ะ
กินได้เดียวนึง
มัวแต่ขวบหนามันลงแล้วก็ว่าไปทางใหม่มาเปิดมากับน้ำคือ
ตายเลยบอกเออทุเรียน
อันว่า
เอาไปให้กับตา
ให้ละไพ่เมียบ่ยุ่งแน่
ยกออกมาใส่
แล้วก็ให้
มัน
ร้อนไง
ให้นี่ทั้งคู่
เมื่อ
จากเขาอันนี้เก็บอันนี้ได้ลูก
เมื่อ
เท่านี้น่ะ
เมื่อจะได้รถลุงเมียไปหาหมออยู่มาอยู่
ออกมาลงใส่บัวแล้วปิ้งทีเดียว
แต่เวียนหุยมี
ไปหาหมอบ่
ปิ้งก่อนก่อนนะเพื่อมันสิชุกชุมนี้
เอาขึ้นไปใส่ตู้รถ
เมื่อถามแล้วมือมือ
เดียว
เออ
เห็นบอกว่าบ่พอกินเห็นบอก
ก็เชียร์แล้วก็เล่าเองนั่นเอา
เพิ่นว่าบ่เห็นจดเป็นปึ้มคนปืนปึ้มคน
ไอ้มีดเราอะคือแต่ตัวลูกจดจุดเสียเงินแพงเก็บเสียแพง
ก็เสียนะ
ไปรักไปรักอีกก่อนเด้อ
บ่ได้เสีย
โอ้ยพี่น้องไปรักมะม่วงอีกแล้ว
ไปรักอีกบ่
เนาะจนเอาเนาะเองไม่ได้จด
เงินน่ะมึงเขาจดอันมือของคือของนะ
เราได้
ว่าเราคงก็มีสร้างตายตาย
ต้มไก่เป็นตัว
มา
สองตัว อันนี้เป็นไก่ที่เพิ่นจะใส่ผ้าขวัญเด้อพี่น้องเลย ไก่สองตัวเนาะ เนื้อไก่ เนื้อไก่พี่น้องเลย เมนู รับแขกหรือว่ารับเคยเมื่อแรงแมนแกงไก่ใส่หมักผัก <laughs> เมนู แกงไก่ใส่หมักผักทุกคนเลย
โอเล่แกงใส่หมูเนอะ
ฮะ
แกงใส่หมักผักนะ
แกงใส่หมักผักกันแล้ว
เออใส่หมูนะ
ภาษาไทยเรียกบอกแพงเหรอ
ฮะ
แพง
หมักแพงบ่หมักผักบ้านเฮาเอิ้นน่ะเอาแล้วเอิ้นบ่คือกันเนาะ
เออแบบผักเขางงเหรอเงี้ยวผัก
เออ
นี่เมียนบอกว่าอยู่กูหุ่นไปถามหาคือว่าฟักเขาก็คือสี่ใช่โลก ไม่รู้ ฮะ
อยู่ลาวเฮาเอิ้นหมักผักบ่ฮู้ว่าทางฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นหมากหยังเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อหมากผักทางลาวทางฝั่งไทยเอิ้นว่าแนวใดเนาะทุกคน บ้านเฮาเอิ้นหมากผักแล้วก็เอิ้นหมากพะโล้เนาะแม่นบ่ หมากพะโล้
จังแล้วถ้ากันอยู่ไทยโดนสินะเขาก็ได้จำลืมกันก้อยบ้าที่เคยได้ชื่อมาแก่ก็อยู่ไทยชื่ออะไรฮะ
หมากพะโล้ น้องสาวข่อยนี่ละเพิ่นอยู่ไทยตลอด
อยู่ไทยซื้อได้จำบ่ได้
เพิ่นเอิ้นกระทางนี่ได้เอิ้นจังใดอยู่ไทย
เกิดกระทังกันนะบ่ฮู้กัน
เอิ้นกระถางคือกันบ่
จักแล้ว
ยันว่าคือกระซ้ำนี่เอิ้นหยังก็กะละมังฮะ <laughs> ก็ยังเอิ้นต่างกันยันว่ากระถางยันเพิ่นเอิ้นแนวอื่นนะโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอจบคลิปก่อนเด้อเนาะ อ่าไปพบไปพ้อกันในอีกคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้แม่น้องมินตาขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุโขสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมและก็ให้กำลังใจตลอดมาขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะไว้พบกันในอีกคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี